สำหรับผู้เล่น Roblox วันนี้ก็มีข่าวร้ายมาแจ้งนะ เหมือนว่าต้องเข้าไปใน map Slap Battle แล้วตัวของเรากลายเป็น noob ครับแล้วว่าต้องเดี๋ยวลองดูดิ map อื่นจะเป็นไหม แบบเนี้ย จะเป็นไหม
นี่กูรู้แล้วกูยุคไหน
เข้าไม่ได้
ถ้าคนรู้จักคนไอ้ดาราฝรั่งคนนี้
ไอ้ อันนี้ล่ะไหนดูนี่ เนี่ย ตัดจำลอง
สมัยก่อนกูรู้จัก
เหมือนคนนั้นเลยอะเนาะเหมือนคนไทยเหมือนเลยที่มีอยู่คนนึงนะเหมือนคนนี้เลยเนาะ
เล่นไม่ได้เหรอ
อันนี้
โอ้
ถึงขั้นต้องมีห่อปก
แล้วทำไมตัวกูเป็นนูบ
โรงเรียนสมุทรโต๊ะ
โอ้ยชิบหายแล้วท่านผู้ชม
เขาขาว แต่กู
ชิบ
วงล็อกพวกผู้ชายเป็นวงชอบมากเขาชื่อว่าพีเคส
หายแล้ว ตัวกูเป็นนูบได้ไง
โอ้แบบ
แล้วดูดนะ
สมัยวัยรุ่น
เดี๋ยว
ยุค 80เขาบอกว่า
แล้วอย่างนี้กูจะเล่นเกมยังไงวะ
โปสเตอร์ดาราเพลงในที่ของอันเดอร์ติดปัจจุบันอยู่พีเคส
ไอสัตว์แฮกเกอร์หน้าหี โอ้โห
เพลง
เดี๋ยวก่อนนะมันเล่นกันแบบนี้เหรอ
ที่เกิดมายุค80
แม่งเล่นกันแบบนี้ไอ้เหี้ย
ดังมาก
ดูดิไอ้แมปนี้ก็เป็น
เจอ เบียร์ สาม
แม่งไม่ต้องเล่นก็ได้สัตว์
เดี๋ยวนี้แก่มากแล้ว
Brookhaven อะ
รุ่นเดียวกูนะอาจมากกว่ากู2 ปี 3 ปี
เหมือนว่ามันจะเป็นไปหมดแล้วอะทุกอย่าง
ที่หนึ่ง แต่60แล้ว
ไม่น่าเลยกู
ดังมากเรื่องจริง
ดูดิกลายเป็นนูบไปแล้วอะ โอ้ย
ที่เราไอ้เหี้ยนั่นไปซ่อมหายเลยแล้วก็
อะไรอะ
ไอ้นั่นบอกมาวางหน้าบ้านตัว
แล้วดูดิคนอื่นบางคนก็เป็น
ที่หนึ่ง
อ้าวอันนี้มาต้องกลับมาได้
ไม่มี
แล้วถ้าเป็นตัวนี้
เราก็ไม่รู้ไงว่าใครมาหยิบไปหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นตัวละครหลักมาเตอร์ Brookhaven ไปช่วยเตอร์ได้ไหม อ่าฮะ
มันปกปิดการงานกัน
เหมือนว่าตอนนี้ Roblox จะโดนแบนนะ
มันทำงานดีนะ
ไม่ใช่แล้วมันมี อะไรวะเนี่ย
แฟนที่
อะไรขึ้นมาเป็น
อะไรดัง
ไอ้ตัวเนี่ยมาให้
น้ำเหรอน้ำท่วมเหรอ
มันทำงานดีกูชอบมันนะไอ้อ้อ
มีคนบอกว่าดูเซิร์ฟอื่นดีปะ
มันก็เลยต้องมีนะ เขาประกัน ทำงานดี
โอ้โห
ไม่แพง
ๆจำหน้าบ้านได้ทุกคน
ว่า Brookhaven นะครับจะฝนตกนะแล้วก็น้ำท่วมด้วย
ของบ้านทีนี้แบบ
ใครแม่งทำเกมคุยเหี้ย
เก่าๆ
นะ
ประตูรูดเหล็ก
จอดหน้าปากซอย
เข้ามาเลยนะ
มันดีนะ
ๆเข้าไปยังจำหน้าบ้านได้ถึง ยังจำได้เลยอะ
คือว่ามัน
โอ้ย
คนเราถ้า
ดู ดูดูดู ดูดูสิ่งที่มันเป็น
ถ้าจะไปยุ่งทำงานก็ จะยกระดับมันรู้จัก
แม่งไอ้แฮกเกอร์เวนเลยถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่ fuck you อะ
ไอ้คนที่ทำ พรีเซนเตอร์ ส่งให้พวก
ชีวิตมาแนวนี้เยอะ
แฮกเกอร์
ขายก็ถูกไปเจอที่คลองถม
อี
ตรง
มึงทำ Roblox กูหับ
เชิงไทย 51
มึงอะ
ตรงข้ามโรงพยาบาล
เดี๋ยวนะแล้วถ้าเกิดทำตัว นะ เหมือนว่ามันจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้
ไอ้เหี้ยเทมั่ว ทำคือมัน
กูว่าแม่งไม่ได้
ทำสีแล้วมันเสือกโปะมั่ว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 
แตกต่างอะไรกันเลย
มันก็หลุดล่อน
คือแฮกเกอร์มึงทำหาโพง นะ คือมอเตอร์ไม่เข้าใจกับไอ้ แฮกเกอร์นะครับว่าจะทำไปหากับแสงอะไร ตอนนี้เหมือนหน้าปกของ Slap Battle ที่มีแต่ noob จากที่ไหนก็ไม่รู้ ดูดิ ทุกคนกลายเป็น noob ไม่มันไม่จริง มันไม่จริง แล้วเมื่อไหร่ไอสัตว์นี่จะหายไปจากหน้าจอกู แม่ รู้ไหมแม่ลบจากไฟนี่แหละ เพราะฉะนั้นของแต่งตัวของก็ไม่มี แม่ดูดิขนมก็เต็ม แม่ เนี่ยแม่ดูดิ โดนแฮกอะ ปะ
แม่ก็ห่อทำเป็นเอาของห่อแล้วไว้ข้างล่างสุด ของก็หนักมากเลยแบบแล้วก็เอาของตัวเองอะทับไว้
โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชม
ใส่ถุงไปอะ
มอนเตอร์คงต้องไปแล้ววันนี้มันคลิปสั้นๆนะคะไอสัตว์แฮกเกอร์มา
ถุงนึงก็ถุงกลับอะไรเงี้ยแม่ไปทิ้งให้หน่อยนะบอก
โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ